ได้ยากหยังมึง เฮ็ดแนวกิน บักนาวอยู่ในสวนพี้ มันสิยากอิหยังพี้ เบิ่ง ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องหา อยู่ในสวนหมดเลย หลังบ้าน ผักขา นี่ บ่ได้ซื้อกินยากดอก ผักหลังบ้าน ผักขา พี้ มีฮอดต้นบักหว้าเนาะพี้ ต้นบักหว้าหลังบ้าน ต้นบักหุ่งกำลังเพาะอีก กำลังเพาะอีก ผักอีตู่ นี่คือผักอีตู่ บ่ได้ซื้อกินดอก หากินหลังบ้านเอา นี่ เบิ่ง นี่สวนมะเขือเบิดเลยนี่ นี่สวนมะเขือเบิดเลย มะเขือบ่ซื้อกินจักเทื่อ มีแต่เอาไปขาย <laughs> สวนหลังบ้านครับ นี่เครือบักถั่วยาว นี่สวนหอม พุ้นกะเครือกำลังเฮ็ด ถั่วคือกัน ก็บ่อึดกินดอกบักหุ่ง นี่ บ่อึด หน้าบักขามกับพี้ ต้นบักขามใหญ่ ต้นนี้ตั้งแต่ผมทันได้เกิดนะครับ ต้นนี้ จะเส้น 40 50 ปีแล้วล่ะต้นนี้ ขามต้นนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่แหละ หลังบ้านผม นี่ อยู่บุรีรัมย์ นี่ ทั้งหมด โดยรวม มะเขือ หอม ถั่วยาว ผักอีตู่ หุ่ง อึด นี่ก็ขิง นี่ หากินง่าย รอบบ้านนี่เบิด นี่บักพริก นี่บักพริก นี่โหระพา โหระพา ยอดแก้วมังกรเด้ แก้วมังกรก็มี อุ่นใบกะเพรา เต็มมือขึ้น นี่บักเขือคืน นี่ก็สวนบักพริกอีก อุ่น สวนบักพริก นี่ข้างบ้านนี่ ต้นหอม พริก นี่ยานาง ต้นยานางคือยานาง ขิง ข่า ตะไคร้ อุ่น ใบอีเลิศ นี่ อันนี้กระชาย ไหน อ๋อ นี่ต้นเสาวรส นี่ต้นเสาวรส แล้วเป็นหน่วย ต้นเสาวรส แล้วเป็นหน่วยอะ มันขึ้นด้วยเครือต้นมะขาม พุ้นน่ะ เสาวรส นี่ นี่เครือเสาวรส
เขาขายราคาละหลายบาทด้วยนี่
อ้อมบ้านมีแต่แนวกินครับ บ่ได้ซื้อบ่ได้หาเทื่อดอก นี่แหละครับ อยู่บ้าน อยู่บุรีรัมย์ อยากกินหยังบ่ได้ซื้อดอก หาเอาข้างบ้าน โอเคครับผม เด้อเจ้าของสวนน่ะ เด้อเจ้าของสวนเด้อ อะไรหยังบอกเอาเด้อ เจ้าของสวน สุดท้ายไปเก็บบักนาวสองหน่วย ในอ้อมสวนเลยบาดนี้ <laughs>